ได้ฮะ
เป็นนักร้องนำให้เขาก่อน โอเคอ่ะเรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง เรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะทั้งสองคนเห็นว่าแบบมันผ่านการ challenge เราเยอะมากเลยเรื่องเนี้ย
ยังไงดีอ่ะ มัน ยังไงพี่บิง
อ้าว อ่ะก็ถ้า
อะไร
สำหรับในส่วนผมนะครับก็เป็นความท้าทายครั้งหนึ่งมากๆเลยแล้วก็เป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่มาก
เออ เออ
ตัวผมเองก็รู้สึกเซอร์ไพรส์ตอนที่แบบได้รู้การประกาศว่าเออได้จะมาเล่นเรื่องซีรีส์เรื่องนี้แล้วมาเป็นคู่หลักนะฮะก็ ตื่นเต้นแล้วก็มันก็เป็นงานใหญ่แล้วตัวเราเองแล้วก็ได้คู่กับนัทด้วยเราก็เลยคุยกันครับคุยกันว่าเออเดี๋ยวเราทำยังไงดีอะไรเงี้ยเราก็คุยกันแล้ว
อ่า
นัทเองเขาก็พูดขึ้นมาบอกว่าประมาณว่าเออเรามาทำให้ดีที่สุดเพราะว่าเรื่องเนี้ยมันมีมันมีการที่เราแบบสิ่งหลายๆสิ่งที่ดีที่เราอยากจะสื่อสารให้กับคนดู
อ่า
อย่างกับที่พี่เอพี่ชอได้พูดไปเช่นแบบเรื่องความรักความเท่าเทียมอะไรเงี้ยครับซึ่งเออพอเรามามองปุ๊บเออมันก็น่าสนใจน่าทำเราก็เลยแบบมุ่งมั่นตั้งใจทำออกมาจนถึงวันนี้
เห็นว่าทันทีที่แบบว่าพี่ชอพี่แอนตัดสินใจเลือกเรามาเล่นเนี่ย แว็บแรกมันคือเป็นยังไง ย้อนกลับไปในความรู้สึกแรก
อ่า
เออ
อ่ะพี่นัทว่าไง
เออ
รู้สึกไง
จะทำได้ไหมเนี่ย
มันนานมากจริง
เขาดีใจเขาดีใจมากใช่เขาดีใจมาก
<laughs> ต้องจำต้องจำให้ได้เออ
ทำได้แต่ว่ามันก็แบบคืออย่างที่บอกแหละมันมีมันมีทั้งความใกล้ตัวแล้วก็บางเรื่องที่มันไกลตัวเรามากๆอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้นะก็อาศัยว่าไปเรียนการแสดงเพิ่มเพราะว่าเอาจริงๆกังวลมากๆเหมือนกันเพราะว่า คือทุกอย่างอ่ะมัน มันน่ากังวลหมดเลยไม่ว่าจะเป็นการเข้าป่า
อ่า
หรือว่าจะเป็นบท character ที่มันต้องแตกต่างกันอย่างชัดเจนหรือว่า message ที่เราต้องการจะนำเสนอมากับเรื่องนี้ครับทุกอย่างมันทำให้เราต้องทำการบ้านหนักมากๆรวมถึงผู้กำกับด้วยครับ
ภูมิกับพี่โอ
พี่โอก็คือ
ใช่
เออ
เป๊ะมาก
เอ อเป็นเรื่องอะไรที่สุดพี่โอ
คือพี่โอเนี่ยเขาจะแบบว่า อธิบายพูดยังไงดีอ่ะเขาไม่ได้ว่าบท dialogue จะต้องแบบเป๊ะทุกคำทุกตัวอักษรแต่ว่าความหมาย meaning ทุกอย่างมันต้องเป๊ะตรงตามที่แบบว่าคนเขียนบทเขาต้องการจะสื่อออกมาแล้วก็นอกเหนือจากนั้นมันก็มีเรื่องของการแบบว่าเราก็มีพูดคุยกันแบบ ศัพท์กระเทยอะไรใหม่ๆช่วงนี้ช่วงนี้มีศัพท์ฮิปโตแม่อะไรที่แบบว่าเราจะแบบว่าอยากจะเล่น
อ่า เออ improvise เข้าไปเหรอ
อินโฟไวเข้าไปบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ครับอย่างเช่นถ้าพี่นัทเขารู้เขาก็จะแบบมีการแบบเฮ้ยคุณแม่เดี๋ยวแบบอันนี้มีคำนี้กำลังมานะ
เออมีการเติมเข้าไป
อ่าใส่มีมเข้ามา
มีการเติมเข้าไปเหมือนแบบจะมาบอกว่าสิ่งนี้ดีไม่ได้ไม่ต้องใช้คำว่าซึ่งอย่างเงี้ยซึ่งมารู้อึ้งจะมาบอกว่าแค่ดีมันขอเติมหน่อย
เออ จึงสุดๆอ่า อ่าแสดงว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้สำหรับเราไม่ได้ยากเลย
ยากนะคะ
ก็ยากอยู่ดีผมว่า
<laughs> ยากอยู่ดี
ยาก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 
ใช่ครับ
อ่า
เพราะมีอุปสรรคเยอะเช่นอย่างที่เขาเองเขาก็เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆบอบบางแบบ
อ่า เออเขาเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆบอกให้เราปกป้อง
ใช่ครับแต่ว่าบางทีมันไปเจอกองที่แบบมันร้อน
เออ เออ
ยุงดินทรายอีกนะตัวเขาก็ผมก็เห็นเขาคลุกฝุ่นทุ่มเท
เออ เออ
ในชีวิตไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนเลย
โอ้ย
เออ ต้องคุกฝุ่นขนาดไหน ตัวขาวๆของเราเนี่ย
ตัวผมเองยังพอทำได้ยังพอเอออดทนได้แต่ว่าของนัทเวลาผมเห็นผมก็จะแบบว่า
เออ เออ เออ
เออเขาใจสู้มาก
คือเอางี้
เป็นหญิงแกร่งที่ใจสู้มาก
จริงแกร่ง
หนูยืนแป๊บเดียวอ่ะแล้วใส่รองเท้าอ่ะอยู่ในกองแบบอยู่ในป่า
อ่า
ใส่รองเท้าเข้าไป มันเหมือนมีอะไรอยู่ในรองเท้าเพราะตอนรองเท้ามากบกระโดดออกมาจากรองเท้า
<laughs> ครบเลยเหรอ
กบแล้ว
อันนี้เรื่องจริง
อันนี้เรื่องจริง
เรื่องจริง
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่ในซีนในอะไรนะครับ
เออไม่ใช่ในซีนด้วย
กรี๊ดเลยอยู่ในกองกรี๊ดใช่
กรีดลั่นเลย แล้วแล้วคนนี้ทำไงคะได้ยินเสียงกรีดไหมตอนนั้นอยู่ไหม
โอ้ในโอ้โอ้ในกี้ในกองคือแบบ อย่างนี้ผมเริ่มให้ดูนะครับอย่างนี้ตลอดเอ้ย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 พอ action ว้าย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 ตลอดเวลาครับผม
เออ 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 เออ
เก็บเอาเก็บไปฝัน
เออ
เอาเก็บไปฝันในในในฝัน
เรียกว่านอกจอสนุกกว่าเออในเรื่องสนุกแล้ว นอกเรื่องสนุกกว่า
มัน สนุกคนละแบบอ่า
เออสนุก
ต้อง
สนุกคนละ
คนละแบบ
พูดว่าในกองสนุกแต่ผมเชื่อมั่นมากๆว่าในซีรีส์สนุกกว่า
แบบ อ่าอุ๊ย
อ่า เออ
นี่
เพราะจริงๆเรื่องนี้มันแฟนแฟนแฟนนิยายเยอะมากด้วยเออจริงๆอยากบอกอะไรพวกเขาไหมแฟนๆที่เขาแบบเออ
ครับ ใช่
ตั้งตารอ
เข้าใจทุกฝ่าย
เออ ทำดีๆ
<laughs> คือก็ต้องบอกว่าเข้าใจ
ทำดีๆ
เข้าใจทุกฝ่ายมากๆแต่ว่าในในการทำงานบางอย่างมันก็
เออ เออ
เอ่อมีข้อจำกัดอะไรบางอย่างซึ่งณวันนี้ซีรีส์เรื่องนี้ถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยแล้วอยากให้ทุกคนแบบลองเปิดใจลองแบบ
เออ ค่ะ อ่า
เอ้ยลองดู trailer ลองดู อี พี หนึ่งถ้าเกิดว่าชอบเราไปต่อถ้าไม่ชอบเราไม่ว่ากันแต่ว่านั่นแหละครับอย่างที่บอกอยากให้ทุกคนเปิดใจจริงๆเพราะว่า เชื่อว่าซีรีส์เรื่องนี้จะมอบความสุขความสนุกแล้วก็ให้แง่คิดอะไรหลายๆอย่างให้กับคนดูแน่นอน
เพราะในฐานะคนเล่นเองเราใส่จิตวิญญาณเข้าไปหมด ทั้งร่างแหละ
ใช่ฮะ
ใส่แบบไม่เหลืออะไรให้ใส่แล้วค่ะตอนนี้ใส่ได้อีกอย่างหนึ่งที่ใส่ได้คือรองเท้าส้นสูง
เออเพราะในเรื่องได้เห็นแน่นอน
อืม แน่นอน
เอออ่ะปิงอ่ะครับผม
ก็สำหรับผมผมก็ขอขอบคุณนะครับทุกคนที่รอคอยซีรีส์เรื่องนี้มาอย่างยาวนานแล้วก็เชื่อมั่นในตัวนักแสดงทุกๆคนนะครับ
อืม
รวมถึงทางค่ายด้วยนะครับก็ขอขอบคุณรับรองว่าจะไม่ทำให้ผิดหวังครับ
อ่าอยาก
สั้นๆครับ
อยากขอบคุณอะไรกันและกันไหมเราผ่านทุกอย่างมาด้วยกันนานเยอะขนาดนี้จนสุดท้ายแล้วซีรีส์มันได้
แน่นอน
on แล้วอะ
แน่นอนก็ก็อยากจะขอบคุณนัทที่เป็น คู่ partner ที่น่ารักกับเราคอยช่วยเหลือคอยใจเย็นคอยแนะนำ
<laughs>
แล้วก็บางทีเขาต้องบอกว่าเขามีทักษะด้านการแสดงมากกว่าผมนะครับ
เข้าใจดิ
เออ
บางทีเขาจะแบบว่า เขาเขาเขาเก่งมากเลยนะเรื่องเนี้ยเขาก็จะแบบมีความ
อ่าอ่าเขามีประสบการณ์เป็นรุ่นพี่เออ
มีความรอนิดนึงมีความรอเราแล้วก็มีความแนะนำมีความสอนเราก็
เออ
ขอบคุณมากๆก็เราก็ผ่านทุกข์ผ่านร้อนกันมาเยอะกินข้าวหม้อเดียวกันยิ้ม
เฮ้ยกินข้าว
กินข้าวหม้อเดียวกัน
ด้วยกัน
กินข้าวมาเดียวกัน
ร้องไห้ด้วยกัน
ร้องไห้ด้วยกัน
เออ
ใช่
เออ
ก็ ไปกันต่อนะจ๊ะ
เอออ่ะคุณนัทค่ะอยากบอกอะไรปิง
ก็ ก็ขอบคุณพี่ปิงมากๆคือด้วยความที่เป็น partner กันเราก็แบบคือซีรีส์เราเล่นคนเดียวไม่ได้เนาะเราก็ต้องมี partner แล้วก็ partner ที่ดีก็จะส่งเสริมเราก็ต้องขอบคุณมากๆที่เป็น partner ที่ดี
อ่า
ต้องขอบคุณทีมงานทุกๆคนด้วยจริงๆเพราะว่า คือทุกคนเหนื่อยมากจริงๆเรื่องเนี้ยมันแบบมันหลายสิ่งหลายอย่างอะ
ใช่ฮะ
น้ำตาจะไหลละ
โอ้มันแบบ คือถ้าเห็นว่าแบบทีมงานทำอะไรทำอะไรกันบ้างทุกคนจะต้องแบบโอ้เรื่องนี้มันคือแบบที่สุดจริงๆแบบเรานั่งอยู่บนเรือแต่ทีมงานอะลงไปอยู่ในน้ำแล้ว
อืม
ลงไปอยู่ในน้ำจับเรือให้เราอย่างเงี้ยแบบโอ้ทุกคนทุ่มเทมากแบบ
ช่วยเราสุดฤทธิ์
น่าย้อนไปเปิดใจนิดนึงนะคะ อี พี หนึ่งอย่างเงี้ยลองลองดู
เอาเป็นว่าเดี๋ยว trailer ใกล้จะมาแล้วครับนะสำหรับ teaser ก็คือหนึ่งนาทีถ้วน แต่ว่า trailer เนี่ยสามนาทีนะดูกันอิ่มๆเลยก่อนที่จะมาในเดือนหน้าครับ
พรุ่งนี้ใช่ไหม trailer
trailer พรุ่งนี้เวลา
ใช่ครับ
trailer พรุ่งนี้
หนึ่งทุ่มนะ
ใช่ครับ
อ่า
คะ
โอเคอ่ะฝากซีรีส์อีกทีครับผมว่าเรื่องนี้แหละ ฉันจะมาละ
<laughs>
ได้ครับก็ผมขออนุญาตฝากซีรีส์ฉันนี่แหละท่านขุนที่สวยที่สุดนะครับใครอยากจะเจอกับท่านขุนที่สวยจึ้งๆแบบนี้ก็รอติดตามเดือนหน้าครับ
เออ เออ
วันที่หนึ่งสิงหาคมทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับแล้วก็สามารถดู uncut ได้ที่
ไอฉีอีนะครับ แล้วก็ ดับเบิลยู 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 ดอทไอ คิว ดอท คอม ที่เดียวเท่านั้นนะครับ แต่ว่าเรายังมีอีเวนต์แบบสุดจึ้งมารุอึ้งแบบพิเศษมาก ๆ ที่จะเข้าไปรับชม อี พี หนึ่งด้วยกันในโรงภาพยนตร์นะครับ จะสามารถกดบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมเวลา สิบโมงครับ
ครับผม
แล้วรอเจอทุกคนนะครับ แล้วก็อุ๊ยมีเพลงประกอบซีรีส์ Jesus Me
เออ อ่า
ถ้าใครอยากแบบซึมซับชอบรับฟังอะไรที่มันเป็นตัวแม่ตัวมัมก็คือวันที่ สิบสาม นี้ทาง YouTube Change สองห้าหกหนึ่ง จะปล่อย Official เอ็ม วี ก็ฝากติดตาม
ขอขอสักท่อนได้ไหมครับ
ตัวแม่ ตัวมัม
ตัวมา มารดา
มารดา เร
เร่อ
อ
อันนี้ท่องได้เลยร้องได้เลยครับ
โอเคเลิศสุด โอเค ขอบคุณนะค
ขอบคุณนะ
ขอบคุณ
ะ
คะ
ครับขอบคุณครับ ครับขอบคุณ